สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการเปลี่ยนปั๊มน้ำใหม่นะคะ อันเก่าเสียเพราะว่าปีนี้อากาศหนาวจัดทำให้ ปั๊มนั้นแตกนะคะ ก็ ใช้งานไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ข้าวของเครื่องใช้ถ้าเสียก็พ่อบ้านก็จะเป็นคนทำทั้งหมดเลยนะคะ เราจะไม่จ้างช่างเพราะว่าค่าบริการแพงมากนะคะ ต้องทำเองค่ะ แม่จินฮีก็มาช่วยเป็นลูกมือนะคะ ท่อน้ำแตกก็เลยต้องทำการตัดแล้วก็ต่อใหม่นะคะ วันนี้ก็หย่อนสายลงไปแล้วนะคะ เป็นท่อ PVC นะคะ หย่อนลงไปในรูแล้วก็จะต่อเข้ากับเครื่องค่ะ ในขณะที่ทำนี่ก็อากาศหนาวมากๆนะคะ ตอนกลางวันก็หนาวสุดๆเลยค่ะ แม่จินฮีก็จะช่วยกำกับดูแลความเรียบร้อยนะคะ ท่อน้ำที่บนพื้นดินนะคะ ก็จะใช้โฟมห่ออีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้ค่ะ รวมถึงห้องปั๊มด้วยนะคะ เราก็ก่อกำแพงด้วยใช้อิฐบล็อกนะคะ แล้วก็ต้องติดฝาผนังด้วยโฟมอีกรอบนะคะ เพื่อให้ห้องนี้อบอุ่น ก็จะทำให้น้ำไหลสะดวกไม่เป็นน้ำแข็งนะคะ เวลาทำงานด้วยกันแกมักจะใช้นะคะ ให้ไปเอาเครื่องมือมาให้บ้าง ถ้าเราเอามาไม่ถูกใจก็ใช้อารมณ์โมโหนะคะ แต่ก็ต้องตกลงกันก่อนว่า ถ้าอยากได้ถูกใจก็ต้องออกมาเอาเองนะคะ เพราะแม่จินฮีนั้นไม่รู้เรื่องภาษาเครื่องมือ ก็แค่เดาๆจับผิดจับถูกบ้างนะคะ เพราะเราไม่ได้เรียนมา ก็ต้องหยิบไปให้ดูเกือบทุกอันเลยนะคะ เครื่องมือ ถ้าไม่ถูกก็กลับมาเอาใหม่ค่ะ ก็เพราะเป็นแบบนี้นะคะที่แรงงานต่างชาติก่อนที่จะมาทำงานก็ต้องเรียนรู้ภาษาก่อนนะคะ ถึงจะทำงานด้วยกันได้ ก็คงเป็นแบบนี้แหละค่ะ แกไม่ยอมออกมาเลือกเองก็ต้องอธิบายให้ละเอียดว่ารูปลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ ถึงจะหยิบมาให้ถูกต้องได้ค่ะ ให้ไปเอาไขควงนะคะ ซึ่งมันมีปากแฉกแล้วก็ปากแบน เขาต้องการปากแบน หยิบมาให้ไม่ถูกก็ต้องมาเลือกใหม่ ที่มาเอาอุปกรณ์นี้ก็ใช่ว่าจะเข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจค่ะ ก็หยิบไปเรื่อยๆ เอาไปให้แกดูว่ามันถูกต้องไหม ถ้าแกรำคาญแกก็ต้องออกมาเอามาหาเลือกเองนะคะ อันนี้ก็ ปัญหาหนึ่งที่เราทำงานร่วมกันไม่ค่อยจะลงรอยกัน มีไขควงปากแบนอันเดียวนะคะ อันนี้น่าจะใช่ที่แกต้องการ สำหรับเครื่องไม้เครื่องมือขั้นพื้นฐานของแกไม่ว่าจะเป็นเครื่องชั่งเครื่องปูนเครื่องชั่งรถยนต์นะคะ มีครบเกือบหมดเลยนะคะ เวลามีปัญหาไม่ค่อยได้ไปยืมบ้านเพื่อนบ้านแล้วค่ะ ปั๊มเนื่องจากว่าเป็นปั๊มเล็กนะคะ ก็ใช้แค่ก๊อกหน้าบ้านแล้วก็ห้องน้ำของโรงงานนะคะ ก็โรงงานอยู่หน้าบ้านนี่ก็ใช้น้ำปั๊มนี้ค่ะ ก็เลยต้องแยกออกเป็นสองส่วน ส่วนในบ้านนั้นจะใช้น้ำประปาค่ะ ส่วนท่อน้ำที่ต่อเข้าบ้าน อันนี้ก็แกก็ทำเองหมดเลยนะคะ อันไหนต่อเข้าบ้าน อันไหนอยู่ลานหน้าบ้าน แกจะรู้อยู่คนเดียวค่ะ ถ้าเกิดน้ำไม่ไหลก็เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำก็กำลัง ไหลขึ้นมาจากท่อนะคะ ยังไม่เต็มในก๊อกหน้าบ้านนี่ก็เป็นน้ำแข็งนะคะ อากาศหนาวขนาดไหนก็ให้สังเกตดูก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือแผ่นทำความร้อนนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็เป็นวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ